สวัสดีครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568 นะครับ เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงกลางสัปดาห์ยังมีฟุตบอลให้คอบอลได้ติดตามเหมือนเดิมช่วงนี้ฟุตบอลกลับมาคึกคักละ ฟุตบอลยุโรปนะครับวันอังคารวันพุธมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับค่ำคืนวันพฤหัสบดีก็เป็นถ้วยรองยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็เป็นรอบคัดเลือกรอบแรกเลยนะครับจะเล่นกันแบบเหย้าเยือนเพราะฉะนั้นวันนี้โปรแกรมเพียบเลยนะครับก็จะเป็นโปรแกรมในการลงเล่น qualify นัดแรกของรอบแรกวันนี้ผมเลือกเกมลิเกียวอร์ซอกับอักโตเบมาวิเคราะห์คร่าวๆฝากคอบอลนะครับคู่นี้เล่นกันช่วงดึกตี 2ตรงก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงเหมือนเดิมนะฮะฝากคอบอลไปด้วยใครอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันกับผมเนี่ยพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแชร์ทัศนะเข้ามาสอบถามทัศนะก็สามารถติดตามได้ @eak99 ตามหน้าจอเลยนะครับฝากคอบอลไปด้วยนะครับมาเช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้งคู่นะครับคือลิเกียวอร์ซอเนี่ย ลีกในยุโรปเนี่ยตอนนี้เขาปิดฤดูกาลอยู่ส่วนอักโตเบทีมจากคาซัคสถานตอนนี้ฤดูกาลเขาเนี่ยลงเล่นอยู่นะครับแต่ว่าชื่อชั้นก็ต้องบอกว่าลิเกียวอร์ซอดีกว่านะครับจบฤดูกาลที่แล้วลิเกียวอร์ซอจบอันดับ 5 ส่วนอักโตเบจบอันดับ 3 นะครับ คู่เนี่ยผมเข้าไปเช็คดูเนี่ยจริงๆเคยเจอกันมาก่อนในรายการนี้แหละนะในรอบ qualify ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยตั้งแต่ย้อนไปเมื่อ 2014 ก็เป็นลิเกียวอร์ซอที่ชนะได้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะฮะเล่นที่โปแลนด์บ้านของลิเกียวอร์ซอชนะ 2-0 บุกไปเยือนอักโตเบที่คาซัคสถานเนี่ยลิเกียก็ชนะ 1-0 ด้วยชื่อชั้นนะฟอร์มการเล่นความแข็งแกร่งของลีก วันนี้ผมก็ยังเชื่อว่าลิเกียวอร์ซอดูเหนือกว่านะครับโดยเฉพาะเล่นในรอบคัดเลือกเนี่ยมันจะเล่นแบบเหย้าเยือนถ้าลิเกียวอร์ซออยากจะเข้ารอบ 2 หรือไต่ไปถึงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มรอบ league phase วันนี้ต้องชนะแล้วต้องชนะให้ขาดนะครับเพราะว่าทีมจากคาซัคสถานหลายๆทีมที่มาลงเล่นในฟุตบอลยุโรปเนี่ยเขาจะเล่นดีในบ้าน วันนี้ผมซื้อใจเกมในบ้านเลยชื่อชั้นที่ดูเหนือกว่าของลีกโปแลนด์วันนี้น่าจะชนะอักโตเบไปได้แบบสบายๆนะครับ2เม็ดผมว่าน่าจะยิงถึงคู่นี้เลือกไม่ยากนะเชียร์ทีมจากโปแลนด์ลิเกียวอร์ซอไปได้เลยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับมีเกมชัคตาโดเนตกับทางด้านอิเวสนะชัคตาทีมจากยูเครนส่วนอิเวสทีมจากฟินแลนด์ชัคตาโดเนตกับฟุตบอลยุโรปมาเรื่อยๆมาทุกปีบางปีไป qualify แชมเปี้ยนลีกบางปีก็มาเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเพราะฉะนั้นเรื่องประสบการณ์ความเก๋าเกมถ้าเจอทีมระดับแบบนี้แล้วก็ชัคตาโดเนตเวลาเล่นในบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าพลาดนะครับปีที่แล้วในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกก็ไปได้ไกลมากคู่นี้ก็เลือกไปที่ชัคตาโดเนตนะครับค่ำคืนพฤหัสนะครับในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกชอบ 2 ทีมใหญ่นะครับลิเกียวอร์ซอกับทางด้านชัคตาโดเนตนะครับขอบอลแฟนบอลอย่าลืมนะครับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันนะสอบถามข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามเข้ามาแชร์ทัศนะก็ติดตามได้ @eak99 วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ